พอแม่ลุกปุ๊บแม่ปวดหัวปั๊บเลยลูกนะ ชอบ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นเกม ลุงเนื้อ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจ็บ
ปึ๊บขับถึงบ้านแล้วครับคน แต่ว่า วันนี้จะมาทำอะไรคนอ๋อ มาทำ มาหาเราอ่ะคน ชอบมาหาเรา ตอนเอบิเลีย อยู่ตรงนี้ จะไปหาเอบิเลียคน ยิงฟาดไป
นี่แม่จะฉี่ใส่กางเกงได้ไหม
ได้ เออบนเลย ลุงอยู่ไหนเนี่ยนะ มองหาลุง วิ่งมาแล้วมาแล้วโอ้โห มาแล้วมันมาแล้ว อ๋อให้เตรียมปืนแต่โฆษณา โฆษณาไว้ ชั่วโมงหนึ่ง คุณลิฟ หาลุงหน่อยลุงมันอยู่ไหน นี่ ปึ๊บ อ๋อเอาแกล้งลุงดีกว่า แกล้งลุง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เฮ้ยมวย มันแต่หมามอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อย่ามวยดิอย่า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  เอ้ย ติดง่าย รอให้หยอกลุงอ่ะ นี่หยอก หยอกลุง ซิดหยอกลุงหยอกเย้ยมันหยอกลุง หยอกลุงซิดหยอกลุงกันเถอะ แกเฮ้ยอยู่ดิอยู่เนี่ยเรียกมันมาดิ เอ้ยเอ้ยนี่ไงจะรอดไหมเนี่ย รอดจากลุงเนื้ออืม ยังจะรอดจากลุงเนื้อ รอดจากลุงเนื้อ ทีนี้หาเอบิเลียจะเจอเอบิเลีย เราคิดถึงคิดถึงมีคนคิดถึงเอบิเลีย คิดถึงนะเอบิเลีย ฮะ อันนี้ ค้นหา ไม่มีเอา อุ้ย อืม มันมันคิดเอียง อย่าขี้โม้ดิอย่าคิด เอ้ย อย่าขี้โม้ดิ มวยทำไมเนี่ยปิดตัวไว้เป็นสนิทสนิทหรอก สนิทอยู่อะมีครีม แนบหนีบได้เลย โอ้ยมันจะโดนโอ้ยอึ๊บเอา ไอเถียงลุงเอาเอ้า ทำไมเสียงเถียงลุงอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย ซ่อนไว้หมูเหรอ นี่มังนี่นี่ บีบไปเอ้ย เกิดชนตูดเอ้ยเกิดชนตูดเกิดชนตูดอ่ะเย้ยหมูหมูหมู หมูเกิดชนตูดเอ้ยลองจะเกิดชนตูดโดนชนชนตูด หยิบไม่หยิบไม่ได้เอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยจะตกจะกลัวตกกลัวตก ขึ้นไปตรงนี้ดิ เอ้ยแคบนี่เอ้ย ตกโอ้ยตกบันได หัวทิ่มแล้ว เดี๋ยวมันมาพันฉันทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี่นะ ฉันทำอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เหรอ โอ้ย เกือบชนเกือบชนเท้า มาเถียงเนื้อฉัน ไปดีกว่าเอ้ยเฮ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 ้ย อย่าตกใจอย่าตกใจ เว้ย ซ่อนให้ลุงเนื้อจะเห็น ลุงจะเห็นเราจะเห็น ได้ยังได้แล้ว อุ้ยอีกแล้วเออ กดเล่นเลย นี่การเล่นแล้วจุ เล่นเลย เราไม่เล่นเยอะแยะ ฮะ เราต้องนั่งรอตรงนี้ไหม เป้าร้าน ไม่ได้กลัวผมนั่งนี่จะขายของ